ครับสวัสดีครับผมกับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านครับผม วันนี้พ้อกับผมอีก คลิปเนาะ บ่ได้มาหาอยู่หากินหรอกครับ แต่ว่าสิมาแกะ รอกฟู่ครับผม นี่ รอก ตีเหยื่อปลอมเนาะ รอกเบสนี่ครับผม บ่โฟกัสเลยนะครับผม มันฟู่เนาะครับเนาะเวลาเราตีไปแล้ว ฟู่ครับ เราสิมาแกะ ให้เบิ่งนะครับเนาะว่าวิธีแกะการ แกะรอกฟู่นี่แกะแนวใดแกะ ตัวนี้สาระเนาะครับเนาะ <laughs> สาระนิดนึงครับผม วิธีการแกะรอกฟู่ครับนี่ เราจะต้องมีไม้แหลมๆครับหรือว่าเหล็กก็ได้ นี่ครับผม เป็นตัวนี้เป็นไม้กดสิวเนาะ กล้องบ่โฟกัสเลย นี่เป็นไม้กดสิวครับ ครับผม เอ่อ ใส่สำหรับเคลียร์สายเนาะครับเนาะ สายที่มันทับกัน เราจะดึง สายหลักขึ้นมาเบิ่งก่อนครับ นี่ครับเนาะ สายหลักขึ้นมาเบิ่งก่อน เราจะดึงสายหลักเข้ามาเบิ่งแล้วเราก็ มาเบิ่งว่าตัวใดมันไขว้กับสายหลักครับ เส้นสีเหลืองนี่ไขว้ก่อนเราก็ดึงออกมาก่อนครับผม ดึงไปดูครับ แต่ว่าที่มันติดหนักๆคือ นี่ครับผม เส้น ที่เราจะเห็นเนี่ย สายใดที่มันไขว้กันก่อนครับผม เราจะแกะไปทีละสายเนาะ การสิสิเอาออกแนวนี้คือห้ามแกะสายออกจากรอกครับผม จะดีที่สุด ห้ามแกะสายออกจากรอกแล้วก็มาดูว่า สายหลักเรานี่ไปพันกับตัวใดก่อนครับผม ใจเย็นๆนะครับเนาะ นี่ครับ เราก็ดึงขึ้นมาได้แล้ว เราก็มาดูว่าตัวใดทับกันครับเราก็ดึงไล่ๆไปครับ เห็นไหม พอ เราแกะตัวที่มันทับกันได้เรียบร้อยเราก็ค่อยๆดึงครับผม อย่าดึงแรงนะครับเนาะแฮ่งดึงแฮ่งมัดกันครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาเบิ่งครับว่าหลุดบ่ ถ้าบ่หลุดเราก็ดูอีกว่าตัวใดมันทับ นี่ครับผม บางหันนี่เส้นสีเหลืองทับเนาะ เราแกะเส้นสีเหลืองแล้วทีนี้ก็จะเป็นเส้นสีส้มครับผมทับ ตัวนี้คือ ไม้นี่เอาไว้สำหรับเคลียร์เห็นบ่ครับ เราจะเคลียร์สีส้มนี่มา มาขึ้นมาเบิ่งครับผม มาแกะปมสีส้มเนาะว่าไปพันกับตัวใดแหน่ นี่ ปึ๊บ นี่ครับ สายหลักนี้เราก็จับไว้เนาะ เราก็มาเบิ่งว่ามันทับกันหม้องใดนี่ครับผม สายนี้เราก็เคลียร์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ พอให้แก้ได้เนาะ นะ สายส้มนี่พันกันครับผม แล้วก็ไล่ดูสายส้มว่ามันพันกับตัวใดเนาะ ก็ดึงออกไปก่อนครับ ดึงมา นะ สายส้มหลุดแล้วครับผม เราก็ดึงไปจั่งซี้ครับ เห็นไหมครับ เราก็ดึง ดึงไปอย่าดึงแรงนะครับ ดึงค่อยๆครับ เพราะว่าเราสิเก็บสาย ว่าเราอยากรู้ว่าตัวใดมันมาทับเนาะครับเนาะ นี่ครับผม มาฮอดสายเหลืองนะ ปึ๊บ ที่มาทับกันอีกก็จะเป็นสายสีเหลืองเนาะครับเนาะ นี่ เห็นไหมครับ สายเหลืองทับนะ เราก็ดึงขึ้นมาครับ แล้วเราก็แกะปมทับกันหม้องนี้ครับผม นี่ สังเกตดูดีๆว่าสายใดมันไขว้กันเนาะครับเนาะ เราต้องแกะสาย สายแรกที่เราเห็นทับกันก่อนครับ นี่ ตัวนี้เราใส่เคลียร์ออก นี่ครับผม เห็นบ่ สายตัวนี้มันสอดเข้ามาครับ ที่กล่องที่ผมสีอยู่นี่มันสอดเข้ามาเนาะ แกะออก ปึ๊บ นี่ครับผม เนี่ยเห็นบ่ ตรงปมมันนี่ครับ ตรงนี้ นี่นี่ ตรงนี้ครับผม สายสีเขียวมันพันกันอยู่ครับนี่ ปึ๊บ เดี๋ยวคอยดึงขึ้นมาครับผม มันมัดกันเราก็ใส่ตัวเคลียร์ครับ นี่ ใส่เคลียร์ขึ้นมาครับ ปึ๊บ เคลียร์มันก็เซาทับกันแล้วครับผม แกะไปทีละปมเนาะ เราบ่ต้องดึงแรงครับ เราใจเย็นๆ ปึ๊บ พอเราดึง เราดึงมาเรื่อยๆ นี่ครับผม สายมันก็จะทับกันครับ ดึง ดึงออกมาเรื่อยๆครับ สายมันก็จะทับกันเนาะ เราก็ดึงไปเรื่อยๆครับ ถ้าดึงออกเราก็ดึงเรื่อยๆ นี่ครับผม บ่ต้องดึงแรงนะครับ เพราะถ้าดึงแรงนี่มันจะทับกันครับ มันจะทับแล้วเฮ็ดให้เราแกะยากครับผม นี่ นี่ครับผม หลุดแล้วเมื่อกี้เห็นบ่ มันทับกัน มันก็หลุดแล้ว นี่ครับผม เราก็ดึงไปเรื่อยๆครับ ดึงไปเรื่อยๆ ค่อยๆดึงครับ นี่ มันก็จะเห็นสายที่มันทับกันเนาะ นี่ โฟกัสเลยกล้อง <laughs> นี่ครับผม หลุดละ เนี่ย สีเหลืองครับ จะสังเกตว่า อ่า สีเหลืองมันจะทับกับสีส้มเนาะ นี่เห็นบ่ครับ สังเกตว่า เนี่ย สังเกตว่าสี สีนี่ครับผม สีส้ม สีส้มมันทับก่อน เราก็เคลียร์ขึ้นมาครับเนี่ย เคลียร์ขึ้นมา มันทับไว้เนาะ ปึ๊บ พอเคลียร์สีส้มเรียบร้อย เราก็นี่ครับ สีเหลืองครับ มันทับกันไว้แนวนี้เนาะ เราก็เคลียร์ขึ้นมาครับ ปึ๊บ เราอย่าแทงสายนะครับ อย่าเอาไอ้นี่ไปแทงสายนะครับ บ่ซั้นสายเราสิเสีย เราแค่ใส่เคลียร์ขึ้นมาครับ บ่ต้องเคลียร์แรงครับผมนี่ เห็นบ่ ดึงมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้มันก็ทับกันครับผม ค่อยๆดึงครับ อย่าดึงแรงนะ สายมันก็แกะโตกันนะครับผม นี่ นี่ครับ เห็นบ่ ปึ๊บ นี่ครับ สายมันก็ดึงไปเรื่อยๆครับผม ส่วนสายที่ดึงออกก็เก็บดีๆนะครับ ถ้าเก็บบ่ดีก็มาพันกันข้างนอกนี่ก็ยุ่งคือกันครับ นี่ เราก็ดึงออกเรื่อยๆครับผม สายที่ใส่นี่ก็คือ พี อี สองจุดห้า เนาะครับเนาะ ถ้าสายใหญ่อยู่แล้วนี่มันก็แก้ง่ายครับ แต่ว่าถ้าสายน้อยก็อาจจะแก้ยากหน่อยนึง แต่ก็บ่ถึงกับว่าแก้บ่ได้เนาะครับเนาะ แก้ได้อยู่ สายที่เราม้วนไว้เราก็ไว้ดีๆเนาะ แล้วเราก็ม้วนขึ้นมาครับ เรียบร้อยครับผม แกะเรียบร้อยนะ สายฟู ค่อยๆพันขึ้นมาเนาะ จับตึงๆ ฟุดครับผม เห็นบ่ สายกองกันอยู่นะ ค่อยๆพันขึ้นมาครับผม ทางที่ดีก็ผู้ใดย้านพันก็หาขวดหาหยังมาพันเนาะ ฟูเต็มที่น่าจะ ยี่สิบถึง เอ่อ ประมาณสิบ สิบเมตร ยี่สิบเมตรครับ ฟูบางหันนะ โดยประมาณเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณเกือบสิบนาทีครับ นี่ สำหรับแกะรอกฟู่ แกะเรียบร้อยครับผม มีเอาเป็นไม้จิ้มแข้วก็ได้ครับ หรือว่าเป็นเหล็กจั่งซี้ก็ได้ แล้วแต่ แต่ถ้าแกะอีหลีเมื่อกี้นี่ก็บ่ถึง บ่ถึงห้านาทีอะครับ ถ้าให้แกะอีหลีเนาะ แต่ว่านี่เฮ็ดช้าครับผม เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ วิธีการแกะรอก คลิปนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่นะครับเนาะ นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม ที่รับเบิ่งรับชมนำกันเนาะ